God gundam มันห้าร้อยเหรอ
อืมมันมีมันมีมันมี God gundam ห้าร้อยอยู่
ล่างอันนี้เลยอะชายนิ่ง
เข้าไป
โอ้โหเนี่ยรู้แล้วโอเครู้เลย
เลย
อืม
ไอ้ชิบหาย ก็กันดั้มที่เป็นตัวเอ็นเหรอ
ตัวเอ็นด้วยนะ
เหี้ย นี่แล้ว
อืม โอ้ย
โอ้ล่วง
Lightning Finger
ไปทันวะ <laughs> ดีนะกดทันนี่
ครึ่งหลอดแล้วน่ะ เห็นไหมครึ่งหลอด
โคตรเหี้ย รอสัก
เฮ้ย
ออโต้ฟิงเกอร์
ไอ้เอ้ยกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย อยู่เถิด
กอโต้ จริงๆแล้วอ่ะ อย่างนี้มันก็ถึงแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตายเหี้ย ทำไมกูเข้ามาตายวะ
กอโต้ฟิงเกอร์
โอ้ยแม่งโคตรเจ็บไอ้เหี้ยแตกเลยเออ
ตัวระเบิดอะหุ่นแดง ขนาดหุ่นแดงอะ
หุ่นแดงด้วยกันยังร้องเมื่อกี้
โอ้ย
เบื่อจริงๆเลยเฮีย Discord เสียงหายเนี่ย
อุ๊หลัง ชิบหายแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
อู้เกือบเออ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เฮโลบีม
อู้ลุมลุมอย่าลุมกูอย่าลุมกู
ไม่โดน
ดอกเดียวกูตายไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ฟิงเกอร์ระยะไกล มีพิสัยด้วย
โอ้ยเหี้ยตัวพันนี้
ระเบิดมือ โอ้ย
แง่
เอ๊ะเขียน
กอโต้ ฟิงเกอร์
ตายไหมน่ะ
ผมเลยอะ
ไม่ตาย
ตัวไหน
ล้มดิ <laughs> แม่ง
โอ้ยทีวี
จ๊ะเ
ทำไม
โอ้ย
อ
เดี๋ยวลงตรงไหนวะเนี่ย
เฮโลบีม
โอ้ยเหี้ย โอ้ย
เฮโลบีม
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยอื้อ
พอถึงนั้นเดียวตาย
เออ ไอ้เหี้ยกันแล้วยังกันไม่ได้อะ
โอ้ แม่งกระแทกตายเลย
เดี๋ยวนี้
เหี้ยตายหา
เดี๋ยวนี้
หายเร็วเร็ว
บุก โอ้ยแย่ว่ะ
ทำไมเมื่อกี้ยิงไม่โดน โดนไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่นับ damage
โอ้มันฟาดตึก
ยินเฉียดหูมาเลยอะ
โคตรโดนปืนกล
ว่ายังไงเนี่ยมึงเนี่ย
ตอนนั้นมันลำดับได้อย่างเยอะเลยนะเว้ย
เอ๊ะ แล้วพี่ที่เป็นคุณเหลือง อ้วก
เออเคโรบีไม่ถึง
อีกทีเดียวตาย
เออ
เพื่อนกู กูคนเดียวนั่นแหละที่ทำเพื่อนกูได้
โคตรแย่
โอ้ วการควบคุมอะไรกัน รู้หมดละ ตายห่า เย้ย
มายังไงเนี่ยกูฟันตัวนู้นไม่ใช่เหรอ โอ้
เขาเรียกว่าคือการล่อไอ้เหี้ย
จะตายกันหมดเลยเนี่ย
เบนเอามัน แป๊บเดียว
ขาแตก
เคโรบีม
ขาแตกก่อน
อ่ะเอาเลย
มีปืน
ตัวพันไอ้มอนไอ้เหี้ย
ตั้งกันตั้งเลยค่ะ
อืม ก็ลืมไปว่ามันมี God gundam แนวแนวนี้อยู่ กูนึกว่าลูกลูกตีนเนี่ยก็ก็ลูกตีน
โอ้ย ไอ้เหี้ยละพันมันคือเรา
โอ้ไม่ถึงว่ะโถเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ย ไอ้อาร์มอยู่นี่เหรอเนี่ย
เออมันอยู่นั่นแหละมันขุดมันแจมได้ พยายามขี้โกงเราอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้ที่ล้มอยู่ไอ้อาร์มโถ
กูหุ่นแดงนะ กูหุ่นแดงเออ
แล้ว
คุณแดงด้วยกันเองมันยังระเบิดอ่ะ โคตรแรง
สีไม่ สีมันเหมือนกันนี่ แต่หน้ากูไม่เหมือนมันนะไอ้สัส
โอ้ย
ตัวพันไอมอน
อืมล้ม
อืม
อ้า ไปแล้ว
อืม
กำลังฟันเลย อื้อ